ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 2Minute Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำโหลดเอาที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ที่ ผมเล่นประจำเลยนะครับ ก็จะมี 2 ปืนนี้นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นการมาแนะนำโหลดเอาก็ปืนแรกที่ผมใช้นะครับใน Warzone เนาะก็จะเป็น RAM 7นะครับ RAM 7แล้วก็จะเป็นอีกปืนหนึ่งก็คือเป็น Lenity นะครับ Lenity ที่ใส่ชุดแต่งชุดแปลงเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ตัวที่ยังไม่ได้แปลงนะเป็นตัวที่ใส่ชุดแปลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ของแต่งประมาณไหนเดี๋ยวมาดูเลยครับผม ก็คือของแต่งที่ผมใช้นะครับใน RAM 7เนาะสิ่งแรกที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นกระบอกปืนลดแสงของ ตัวนี้นะครับ ก็คือกระบอกลดแสงติด compensator นะครับ ผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีความเสถียรแล้วก็มีความแบบขึ้น scope ไวกว่าตัว Jack BFB นะครับ ก็หลายคนก็อาจจะใช้ตัวนี้แต่สำหรับผมใช้ตัวนี้นะครับ จะมีความเสถียรแล้วก็มีความ คุมปืนง่ายกว่านะครับ ประมาณนั้นเองครับผมส่วนอันต่อไปนะครับ ผมจะใช้เป็น กระบอกปืนตัว นับจากตัวแรกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 เป็นตัวที่ 7 นะครับ ชื่อว่า กระบอกปืนยาวโคเนนเฮดวินนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็น Under Barrel นะครับ ก็คือกิฟจับเนาะก็จะเป็น กิฟจับ support แบบหนักบูเอ็นนะครับ ก็คือจะเป็นรูปตัวนี้เลย ครับ ก็แล้วก็จะใส่เป็นกระสุน 60 นัดนะครับ ก็ คนไทยก็ส่วนมากเขาก็จะใส่เป็นแม็ก 60 อยู่แล้วนะครับ เพื่อ เพียงพอนะครับ เพราะว่าถ้าใส่แม็ก 40 หรือว่า 20 มันไม่เพียงพอแน่นอนสำหรับ Warzone เนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแผ่นรองของ HVS 3.4 นะครับ ในส่วนนี้ก็จะได้ในเรื่องการคุม recoil นั่นเองทำให้ลด recoil แล้วก็ทำให้แบบคุมปืนง่ายขึ้นนะครับ สำหรับแรม7ผมก็ใส่ประมาณนี้ครับ ของแต่งผมไม่ได้มีอะไร มากเลย ผมก็เห็นหลายหลายคนหรือว่าคนอื่นเขาก็จะแต่งเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนใหญ่ก็ อาจจะมีแต่งแบบอื่นบ้าง ถามว่าเล่นได้มันก็เล่นได้นะครับ ก็แบบนี้ผมคิดว่า เหมาะกับผมมากกว่าสำหรับสายแบบ สายวิ่งชาร์จ สายแบบวิ่งเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ผมคิดว่าตัวนี้เหมาะสม ที่สุด อาจจะไม่ใช่ดีที่สุด แต่ผมคิดว่าแบบนี้เหมาะสมสำหรับผมที่สุดแล้วนะครับ อีกปืนหนึ่งนะครับก็จะเป็น Lenity นะครับ ซึ่งเป็น meta มากๆนะครับ ในตอนนี้คือไม่ว่ากดไปแมตช์ไหนก็ต้องเจอนะครับ Lenity นะฮะแต่ในปัจจุบันนี้Lenity ได้โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดน nerf เรื่องระยะและก็ damage นะครับ ก็ ถามว่ายังเล่นได้ไหมผมคิดว่าในส่วนตัวยังคิดว่าน่าจะยังเล่นได้อยู่นะครับ เพราะ ด้วยความที่ ชุดแต่งตัวนี้ มันทำออกมาดีนะครับ ซึ่งมันทำหนึ่งแล้วมันได้ความเบานะฮะความเบาความผิว ซึ่ง เป็นปืนพกเนาะผมก็คิดว่า ยังคงมีคนเล่นอยู่แหละ มั้งนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่ายังเล่นอยู่นะครับ ส่วนของแต่งผมจะใส่เป็น เหมือนเดิมเลยครับปากลดแสงของตัวแรกเลยที่ใช้คู่กับแรม7นะครับก็เป็นรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นกระสุนนะฮะกระสุนเป็นกระสุนลูกปลายนะครับ ในส่วนนี้ก็จะได้ damage ขึ้นมานิดนึงนะครับชดเชยที่ ใส่ชุดแต่งนี้นะครับใส่ชุดแต่งนี้จะเห็นได้ว่า damage มันถูกลดไปนิดนึงนะครับเมื่อเราใส่กระสุนตัวนี้มามันก็จะชดเชย damage ที่มันเสียไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นแม็ก50เนาะ แล้วก็จะเป็น scope นะครับเจ้าปืนนี้ที่ผมต้องใส่ scope เพราะว่าศูนย์เล็งเดิมมันดูแบบมันดูไม่ค่อยชัดนะครับมันดูแบบมันมองศัตรูไม่ค่อยชัดผมก็เลยต้องใส่เป็นกล้องเล็งแทนแต่อันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลนะครับสำหรับบางคนก็ อาจจะไม่ได้ใส่หรือว่าจะไปใส่พวกพันเป็นพวกสต็อกแทนก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าปืนมันคุมคอน recoil ได้ไม่ยากเท่าไหร่ผมก็เลยใส่เป็นศูนย์เล็งแทนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ครับผม และทั้งหมดนี้ก็จะเป็น loadout ที่ผม เล่นแล้วก็ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับที่ผมใช้แล้วไปโดนแบนเลยก็คือจะเป็นเซตนี้เลยนะครับที่ผมเล่นแล้วโดนแบนไปเมื่อวานนะครับผมก็ใช้แค่2ปืนนี้เองนะครับนับได้ว่าเป็น meta อยู่ปัจจุบันนะครับก็ยังเห็นหลายคนยังเล่นอยู่ถึงจะโดน nerf ไปแล้วบางส่วนนะครับอย่างแรม7เนี่ยก็โดน nerf ไปหลายรอบแล้วก็ยังคงเป็น meta อยู่นะครับณตอนนี้ส่วนเรเนตินี่ก็โดน nerf รอบนี้ไม่รู้ว่าจะติด meta อีกหรือเปล่านะครับก็ต้องรอกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำ loadout เพียงเท่านั้นครับก็ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ยังไงถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปผมหรือว่า สนใจคลิปแนวแต่งปืนแบบนี้ก็ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ